โอ้ขอโทษด้วยค่ะ
<chuckles>
ล่ม
ป๊าดเนาะ เจ้าก็มาดุมามันคักแท้เนาะยาย
หืม
มาดุคักแท
โอ้ยเฮ็ดกอก้ๆแก๊กๆไปนี่ล่ะเฮ็ดงานหนักนำเขาบ่ได้
ข้อยน่ะไปเฮ็ดแต่เช้าก็หมดแล้ว
เจ้าไปกินข้าวข้อยกินแล้ว
บ่โอ
เออ้
ยกินแล้วบ่เป็นหยัง
ไป เปลี่ยนชุดกันไปกินข้อยกินก่อนแล้วข้อยก็มาเฮ็ดเจ้าไปเฮ็ดก่อนแล้วเจ้าก็ไปกิน
โอ้ย ข้อยไปเฮ็ดมา แล้วแล้วของข้อย
เออข้อยเห็นอยู่เจ้าเฮ็ดแตะดึกพู้
เพราะว่า มันเฮ็ดตอนนี้มันแดด
แดดแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดตามฮ่มหม้องใดฮ่มข้อยก็ไป้เฮ็ด
โอ เนาะแม่นอยู่เนาะเจ้านี่โอ้มามันคักเนาะ
ข้อยก็หม้องใดฮ่มข้อยก็เฮ็ดหม้องใด
เจ้าเห็นหม้องใดเห็ดน่ะข้อยคือบ่เห็น
เฮ็ดนะบ่นั่นเด้ต้นนั่นน่ะน่ะ
บ่
แม่พี่เก็บไปแล้วเหลืออยู่3ดอก
โอ้เนาะ
แกงแล้วบ่มื้อวานนี่น่ะ
บ่แหล้วข้อยบ่เห็น
มื้อนี้เก็บไปแกงมันโฮมกันข้อยอยากอยู่
แม่นเนาะ
เหลือ3 ดอก
คันมันพอแกงเดี๋ยวข้อยสิแกงสู่กิน
เออเหลือ 3ดอกแล้วไปถามแม่พี่เด้อแกงสดน้ำเด้อ อยู่หั่น3ดอกไปเอาอีกไหม
ให้มันหลายก่อน แม่ดาก็โอ้ย
ไปบ่เฮาไปหาเห็ดกันบ่
ไปนั่นแหล้วไปเนาะ เจ้าพาข้อยไปแหน่เด้อ
ไปสิพาไปเดี๋ยวเสียหญ้าก่อน
<laughs> เอ้าเจ้าเสียหม้องนี้เดี๋ยวข้อยสิมาเสียช่วยอยู่ดอก
เออ คันว่างก็มาซอยข้อยแหน่เด้อ
แม่น ทางพู้นมันก็หลายอยู่เต็มอยู่
ค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ
เดี๋ยวพากันเฮ็ดพากันทำนี่ล่ะเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆมองหาอยู่หากินเฮาเนาะซอยกันเฮ็ดซอยกันพัฒนาให้มันงาม
เราอยู่นำกันเราก็ พากันเฮ็ดนี่ แม่นนั่นแหล้ว โอ้ย นี่ข้อยก็ว่าอยู่
คันมันรกโอ้ยก็สิเป็นป่าได้
แม่นข้อยก็ว่าอยู่นี่ตอนนี้ก็โอ้ยเนาะนี่หม้องนี้ก็เป็นป่าอ้าวพากันเฮ็ดพากันทำ
ข้อยก็คันเข้าสวนเข้าหั้วเข้าสวนข้อยก็คิดฮอดเจ้านี่แหล้ว
เอ้อข้อยก็คิดฮอดคือกันนั่นแหล้ว
กินข้อยคิดฮอดเจ้า
ข้อยก็คิดฮอดเจ้าคือกันนี่มันมีหนามอันนี้
จ้า
ยาลาบ ถอนเอาก็ได้อยู่แม่ดาเอ้ย มันก็ขึ้นมาอยู่
เฮาเก็บออกให้มันเหลือแต่อันหญ้าปลูกนะเวลาตัดมันก็งาม
เนาะนุ่มดีโอ้ยข่อยได้ไปเบิ่งแล้ว อยู่ทางพุ่นก็โอ้ยคัก มันก็นุ่มนุ่มเท่าไดล่ะ
เออนุ่มได้หั่นเฮาบ่มีหญ้าปนน่ะ
แม่น นี่มันใหญ่โพดเนาะ เฮ็ดซอยกันนี่ล่ะ มันก็สิงาม
สวยคู่กับดอก
เจ้าพาไปข้อยก็สิไปหาเก็บเห็ดมาแกงเนาะ แกงสู่เดียวกินนี่ล่ะ
หลายช่องใหญ่ ไอ้ถ่ายทีหลังก็ได้หรอก
งานนะคะงานเรามีหลายอย่างนะคะ
โอ้
เออเมื่อวานเขาก็ถามหาอยู่ช่องใหญ่ไม่ถ่าย
ทำสวยเนาะ
เออ
ตกแต่งให้เป็นอย่าง
ก็จะ ตัดแต่งกิ่งนะ
อืม
ตัดแต่งกิ่งออกจะได้สวยงามช่วยกันดูแลช่วยกันพัฒนา
สวยจริงๆนั่นแหละ
จ้า
ช่วยกันทำสวนหย่อม ดอกไม้เราก็โตแล้วเนาะ
เออนี่โอ้ย เสียดายอยู่
ดอกใหญ่คือหยังนี่เนาะ
อืม
ข้อยนึกว่าดอกมันสิน้อย
อืมมันบ่น้อยเลยดอกใหญ่เลย คันเฮาตัดแต่งกิ่งให้งาม ตัดแต่งกิ่งให้สวย
ดอกใหญ่แล้ว ดอกใหญ่ดอกงามแล้ว FC เอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าคุณนายตื่นสาย มันคือเป็นดอกสีเหลืองก็งามอยู่เดะล่ะเนาะ สีเหลืองก็งามงาม นี่จะว่าคุณนายตื่นสาย เดี๋ยวเราก็สิเอาหญ้าออก เอาหญ้าออกให้มันงามๆเนาะ มันสิได้แต่ดอกไม้ ดอกไม้ทั้งเบิด เอาดอกไม้ออกซะก่อน มันจะได้งามๆ หญ้าออกซะก่อน สวยแล้วนะคะ FC คุณนายตื่นสาย ป๊าด สวนหย่อม สวนหย่อม ข้อยมักแท้สีนี่เนาะ สี กุหลาบสีนี่มันสวยสวย ป๊าดเนาะ สวยงามอีหลีนี่ สีชมพูก็งาม ไป เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งฝั่งพี้ซะก่อน ฝั่งพี้ก็งาม ฝั่งพุ้นก็งาม พากันเฮ็ดพากันสร้างเนาะ อยู่นำกัน ป๊าด แม่ดาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนำกันเนาะ พี่ล้อมก็มาเฮ็ด ตัดหญ้า โอ้ย หม่องนี้มันสวยมันงามคักแท้ ป๊าด ข้อยละมักดอกสีนี่ โอ้ อันนี้ ทุกฤดูกาลเนาะ มันสิงามงาม งามงามงามค่ะ FC เอ้ย คุณนายตื่นสายก็งาม ฝั่งพี้ยังเหลืออยู่เด้ หญ้าเฮาเนาะ หญ้าเฮายังเหลืออยู่ฝั่งพี้ เดี๋ยวก็สิเฮ็ด เดี๋ยวก็สิงาม FC มาก็สิได้ถ่ายรูปถ่ายภาพ สวยสวย สวยงาม สวยงาม อันนี้เห็ดที่ <laughs> ป้ามาสร้างสีสันให้มันงามนี่ โอ้ยเนาะ คันเห็ดเป็นจั่งซี้ โอ้ คือสิงามหลายเติบอยู่ดอกเนาะ นี่แล้วหญ้าก็ได้ พากันถอน พากันถอน ถอนออกให้มันงาม คันบ่มีหญ้า โอ้ย มันคือสิงาม โอ้ นี่ เตียนเบิดแล้ว พากันเฮ็ด พากันทำให้มันงามๆเนาะ ป๊าด หย่อมนี่ก็มีแต่สี สีสดใสคือกันคือเก่า ดอกดาวเรืองก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะ งามงามงาม ฝั่งพุ้นก็งาม ฝั่งพี้ก็งาม เอฟซีเอ้ย ดอกกุหลาบว่ามันสิบ่ดอกใหญ่เท่านี้ แต่ว่าถ้ามันออกมาแล้วก็ใหญ่ อ้าว เอาหญ้าออกซะก่อน เอฟซี เอาหญ้าออกซะก่อน หม่องนี้ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาใส่สระบัวอีกก่อน มันบ่เต็มเนาะ มันบ่ค่อยเต็มแต่ก็งามอยู่นะ ดอกบัวสีขาว นี่ก็มีหญ้า แล้วก็สิซอยกันเฮ็ดซอยกันทำนี่ล่ะ งามอยู่ได้อล่ะเนาะ โอ้ อันนี้คือต้นใหญ่แท้ เอาต้นอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันสิเกิดแมงบ้งเนาะ เดี๋ยวมันสิเกิดแมงบ้ง โอ้ ย้านคือหยังอยู่แล้วค่ะ มันเป็นแมงบ้ง เอาออกซะก่อน นี่แหละหญ้าอยู่ในอันนั้นบ้านเฮา อยู่ในท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาก็มีแล้วแบบนี้เนาะ นี่ยังบ่มีบ้งมากิน ไปไว้พี้ซะก่อน เดี๋ยวสิได้เป็นปุ๋ย มาไว้พี้ซะก่อน เดี๋ยวสิเป็นปุ๋ยนะ ดอกกุหลาบที่เฮาปลูกไว้ก็ดอกบักใหญ่เนาะ เป็นดอกใหญ่แล้ว บ่คิดว่ามันสิดอกใหญ่ปานนี้เนาะ แต่มันก็อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ มันก็เลยดอกใหญ่ งามงาม งามแล้ว งามแล้ว สวนก็เฮาดูแล พากันดูแลเอาใจใส่เนาะ งามแล้ว อยู่ลานองค์ปู่พุ้นเด้ ค่อยไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์เฮานำแน่เด้อค่ะพี่น้อง 0927947526 นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ